วันนี้สวยงามมากดวงอาทิตย์กำลังตก นี่ สวยงามครับสวยงามจริงๆวันนี้ถือว่าสวยงามมากนะครับ ครับนี่นี่ครับ นี่มาดูตรงนี้ครับเนี่ยยืนตรงนี้เลย นี่สวยมาก โน่นยืนตรงนั้นแหละอ่า นี่ครับ นะ อืมสวยงาม ถ้าต้องการมาเที่ยวถ้าเดินทางจากกรุงเทพมหานครตามถนนสุขุมวิท ประมาณหกสิบกิโลเมตรจะถึงหน้าวัดเขาบางทรายพอดี หอระฆัง วันนี้
วันนี้
มีพระ มัคคุเทศก์นะครับ
พูดเนาะ
พาพระ อาคันตุกะมา survey สถานที่ปฏิบัติ
survey survey
นะครับ survey
อันนี้เคยไปลงไปนี่
เคยไปแล้วครับผม
เนอะ
ผมไปสองสามรอบแล้วไอเนี้ย
อ่า ส่วนด้านล่างจะเป็น
มา ขึ้นไป แต่ก่อนเขาบอกเคยบอกว่าเคยเป็นปากถ้ำนะแต่ผมไม่รู้ยังไงนะ เคยเป็นปาก
พระป่าเลไลครับ
เคยเป็นปากถ้ำที่เข้าไป แล้วก็หลังๆครูบาอาจารย์เลยปิดมั้ง ผมก็รู้มีคนเคยพูด
เจ้าอาวาสองค์ที่ องค์ที่สามเกิดวันพุธวันอังคารเอ้ย
อ่า พระครูธรรมสุ
กลางคืนใช่ เลยสร้างพระป่าเลไลเพื่อเป็นพุทธบูชา ไปขึ้นบนก่อนอันนี้มาถึง ที่ยังไม่ถึงครึ่งทางนะครับ
ถึง
เป็นไง เหนื่อยไหม
ไหนครับ
<laughs>
โอ้การจะเก่าว่ะ ไม่ควายไม่เหนื่อย
เนี่ยเดินมาถึง มณฑปพระพุทธบาทนะครับยังไม่ถึงครึ่งทาง แต่เราจะเดินขึ้นไปก่อน ทางเดิน ต้นหญ้าก็จะคุมหมดนะครับ เดินบนตัวนี้เป็น น่าจะเป็นสันเขาแต่ยังไม่ถึงที่สูงสุด
อยู่ดีๆผมก็รู้สึกหาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาไปบิณฑบาตมามาให้ที่ วิหารเนาะ เพราะบิณฑบาตได้เยอะ แจกพระ หลวงตาตุ่ม นี่ พระเจดีย์ตันครับผม พระเจดีย์ตันนี่ นะครับ นี่ บูรณะเมื่อวันที่ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยพระครูดำครับ บันทึกไว้ ครับ
อ้าว
พระอาจารย์
ข้างล่างเลย
ชนครับ พาขึ้นมา แล้วก็มีสหายด้วย สหายติดตาม ต่อครับ ทีนี้จะไปที่ เจดีย์โพรง ตรงนี้ยังไม่เคยไป ถ้าเดินขึ้นทุกวันเนี่ย แปดสิบปีขึ้นครับ <laughs> ปอดใหญ่แน่นอน <laughs> นี่ครับสวยงามมาก นี่ครับ อ่า มีเจ้าหน้าที่อยู่ด้วย <laughs> ขออนุญาตผ่านนะครับ ไปเจดีย์หน่อย
เดี๋ยวหานะครับ
นี่ครับสวยงามมากครับผม
แต่ว่า
บรรยากาศ
ผมไม่ไหวหรอก
ไหวที่ต้องไหวยังหนุ่มอยู่เลย ไปเดี๋ยวมืดก่อน
ไปลงอยู่ตรงนู้นแล้ว
เอาละ
นั่งไม่ไหวกัน ไม่เหมือนกองกลางของผม ไม่ไกวยังต้องยกนิ้วให้
ไม่ไกล
นี่ครับสวยงามครับ อืมสวยงามมาก น้ำกำลังขึ้นนะขึ้นช่วงที่น้ำขึ้น มองเห็น อันนี้เป็น
ไม่ทำไมไม่มองเห็น
ที่พักของเจ้าหน้าที่นะครับเป็นทหารครับผม
มองเห็นแต่หนามที่ไม่มองเห็น
เป็นทหาร ส่วนพื้นที่นี่จะเป็นเป็นของวัดนะครับแต่ว่าทหารจะมา อ่าทำที่ดูแล นะครับ จะมีโยมมานั่งดู ทิวทัศน์ ทีนี้จะผ่าน ผ่านบริเวณนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นสันเขา นะครับ
เออเราขึ้นมาเราขึ้นมา
นี่
เอาแล้วลงมา
เอ๊ะอันนี้ลงลงที่ไหนครับผมนี่
ไม่ได้เข้าค่ายทหารนะ
ค่ายทหารเนาะ
ไม่มีค่าย
อ๋ออันนี้คือลงค่ายทหาร
อันนี้ไปเจดีย์โพงเหรอ
ระหว่างซอยซอยไก่ต๊อกเนาะ
ไม่รู้ว่าซอยนี้
ซอยไก่ต๊อกครับ ที่เป็นซอยเอ่อ เอ่อสถานีสถานีขนส่งใหม่ของชลบุรี ทีนี้เราจะขึ้นไป
เดิน
เจดีย์โพรง
เดินแล้วลงไปเจดีย์โพง
วันนี้มีพระอาจารย์ชนครับ อาสามาเป็น ไกด์นะครับ เจอแล้วครับ นี่ โอ้นี่จุดสูงสุดเลยครับทีนี้ เมื่อกี้นึกว่าจุดสูงสุดไม่ใช่ครับ ห้ามทิ้งก้นบุหรี่ บริเวณนี้ นี่ครับสวยงามมากครับ นี่คือเจดีย์ตันอยู่จุดสูงสุดจริงๆครับ นี่ครับ สวยงามมากครับ กราบสักการะ นี่ครับ เป็นไงท่าน ฮะ
ไม่เหนื่อยหรอ
ฮะโอเคนะ
อ๋อ
เป็นไง เหนื่อยอ้าว เหนื่อยนะโอเคสูงสูงสวย นี่อยู่จุดสูงสุดเลยครับนู่นทะเล นะครับทะเล ปอด
สูงสุดละ
ปอดโตครับได้เดินได้ทุกวันก็ดีเลยครับ แปดสิบปีขึ้น
ถ้าถ้าหน้าแล้งจะสวย
อืม
เป็นทางขึ้นนะรถจะขึ้นมาได้
อืมอ๋อขึ้นตรง นั่นนะ
ก็ค่ายทหารเนี่ย
อ๋อนะ ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวขึ้นมาก็ถ้าอยากนั่นก็
เดี๋ยวมาเดี๋ยวถ่ายให้มา
กองกลางกลาง
สวยงามมาก โน่นครับทะเล นี่คือทะเลเราเดินลงมาแล้วครับ มาถึงตรง เจดีย์ตันครับผม นี่สวยงามมาก นะฮะ บริเวณนี้สวยงามมาก ครับมีที่นั่งครับจุดนี้รถวิ่งขึ้นถึง ถ้ารถเคยเป็นวิ่งขึ้นบนค่ายทหาร มานั่งเด้ บรรยากาศดี
วิญญาณมันแรงมาก
สวยงามมาก
แรงงาม
ดูท่านทหารเหรอ
อะไร
ใช่ ค่ายทหารตรงนั้น
อ่าเป็นระงับไม่ใช้ แต่นั้นดีกว่าเอาอยู่กับโลออนอีกโลออนเอาไม่อยู่หรอกเจอสารส้มมันอยู่หมด
นี่บริเวณนี้คือเจดีย์ตัน
สมมติชั้นหนึ่งรอที่หกชั้นหนึ่ง
ด้านล่างก็จะเป็นค่ายทหาร
เดี๋ยวเราเคยไปแล้ว
ส่วนด้านโน้นนะครับเนี่ยมองเห็น
อ่าพี่
นี่คือวัด
ตรงไหนที่เขาออกกำลังกาย
จะซูมให้ดูครับวัด โน่นวัดครับผม
บางทรายเนี่ยมันเป็นประตูเป็นรูปมังกรเห็นไหม
อ๋ออ๋อตรงนั้นผมเคยแล้ว
นู่นทางเข้าสะพานเนี่ย เออต้องไปเดี๋ยวไปวิ่งชวนตูนไปวิ่งกัน
ใช่ อ๋อตูนเขาวิ่งแต่หน้าศาล
อ๋อทางนู้น เอาละ
ผมก็ไปกับนะ
นี่นะ
ไปวันนั้นไปพี่
นู่นหน้าศาลอยู่นู่น
เออพี่ไอ้
นู่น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 เห็นไหมหน้าศาลเป็นสูงสูง
โรงพยาบาล
รู้ป่ะเนี่ย
หรือว่าไง
นี่คือตะวันตกดิน
ไม่ได้คิดไม่ดีผมมานั่ง
ลงไปนู่นอีก
ครับเนี่ย
ยิ่งกว่าบิ๊กเลยอ่ะ
อยู่ข้างบนอยู่ครับ
ไม่หานะ
พี่บิ๊กอะเห็นให้ตกที่
รอ
ริมแพ
สวยงามมาก
ผมว่าอยู่ดี
นั่นคือ
พี่บิ๊กเขาจะ
เจดีย์ตัน
ตก
ตะวันกำลังจะตกดิน
ก็ไหลอะ เคยไปหมดแล้ว
วันนี้สวยงามมากดวงอาทิตย์กำลังตก นี่ สวยงามครับสวยงามจริงๆวันนี้ถือว่าสวยงามมากนะครับ
แดดมากเลยยุงกัดแขน
ครับ นี่นะครับนี่มาดูตรงนี้ครับเนี่ยยืนตรงนี้เลย นี่สวยมากนะ
ยอด
ต้องถ่ายรูปเก็บไว้
โน่นยืนตรงนั้นแหละอ่า
ภาพพานาโรมา
นี่ครับ นะฮะ
อุ้ยตาเบลอเลย
นี่สวยงาม
แม่ตาลายเลยอ่ะ
นี่เป็นนักข่าวนะพูดสรยุทธ์ได้
จ่าซะเหลือเกิน
ว่าเดินเป็นวัดป่าเหมือนกันหลวงพ่อชัยอ่ะรู้จักไหมหลวงพ่อชัย
ไม่รู้ครับผม
ดังมากเลยนะ
นี่เราจะลงไป แต่ดวงอาทิตย์นี่ลงเร็วมากนะ ลงเร็วแบบมองเห็น เอากล้องจับนี่มองเห็นเลยวึบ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  ต้องเร็ว ครึ่งดวงอ่ะเดี๋ยวเราจะไปดู ดวงอาทิตย์ตกที่มณฑปพระพุทธบาท แต่เนี้ยยังอยู่บน เจดีย์ตันอยู่นะครับ
เราต้องไปสับคุณร้อย
ระวังล้มนะตรงนี้มันมืด
ถือว่าใช้ได้
นี่นะ ถ้ามืดปุ๊บมันจะมองไม่เห็นทาง นี่เริ่มมืดแล้วครับ ช่วงนี้ เป็นไง เราปิดท้าย ครับ โอ้นี่สวย นี่มองเห็นดวงอาทิตย์สวยมาก นี่ครับโอ้โห แสงอาทิตย์ลอด พุ่มไม้กิ่งไม้ลงมาสวยงามมากนี่ครับ ประมาณหกโมง หกโมงเย็นครับ บนลาน มณฑปพระพุทธบาท ดวงอาทิตย์กำลังตก